สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับนกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะ วันนี้มีงานดีๆ งานสวยๆ มาให้ชมอีกแล้ว ซึ่งนานๆจะได้เห็นนะคะ อันนี้ต้องขอบคุณลูกค้าทางไกล ลูกค้าทางไกลนะคะ ที่สนับสนุนงานทอมือบ้านเราค่ะ วันนี้มีย่ามนะคะ ย่ามเย็บแบบโบราณ โบราณแบบไหนแบบนี้ค่ะ นอกจากปูกาวแล้วก็จะมีผ้าดิบข้างในค่ะอีกชั้นหนึ่งที่ที่บ้านเราเรียกว่าอ่าหลองค่ะ เป็นการใส่หลองนะคะ ข้างในก็จะนี่ค่ะ ก็จะนี่ค่ะนกให้ดูข้างในดึงมาก็เหมือนสองใบมาซ้อนกันนะคะ อันนี้คือไส้ข้างในนะคะ แล้วก็เอายัดใส่เข้าไปในถุงนี้ค่ะ ผืนนี้ที่นกอยากเอามาให้ชมก็คือเห็นไหมคะ งานวิบวับวิบวับ อันนี้เป็นงานไหมนะคะ งานไหมทั้งใบค่ะ ยืนด้วยไหมแล้วก็พุ่งด้วยไหมนะคะ เห็นไหมคะว่าตัวของย่ามจะมีความวิบวับวิบวับวิบวับสวยต่างสีต่างมิติก็คืออยืนด้วยสีเขียวค่ะ แล้วก็พุ่งด้วยสีแดงนะคะ อันนี้เป็นย่ามย่ามทอมือของบ้านเราค่ะเห็นไหมคะนกให้ดูความงามใกล้ๆแล้วก็ด้นแบบโบราณ ซึ่งคนด้นแบบนี้เขาเรียกว่าด้นกระดูกงูนะคะ ด้นแบบนี้ค่ะ ไม่มีให้ชมแล้วนะคะ น้อยคนที่จะสามารถทำได้นะคะ เห็นไหมคะ สลับสองสีระหว่างสีเหลืองกับสีน้ำเงินค่ะ เป็นด้นแบบโบราณค่ะนี่ค่ะ แล้วแต่ละเส้นที่ด้นเนี่ยใช้เวลานานมากค่ะ
สองเข็ม
แล้วก็ดูนี่นะคะ ดูลายของซิ่นนะคะ ซึ่งเป็นการเข็นเข็นฝ้ายก่อน ไอ้เข็นไหมก่อนนะคะ เข็นเสร็จแล้วถึงจะมาทอค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะมีลาย เข็นสีเหลือง สีแดง แล้วก็สีดำนะคะ สามสีนะคะ งานก็จะออกมานี่ อันนี้เป็นงานทอมือบ้านเราค่ะ นกบอกเลยผืนนี้ ที่หยิบมาให้ชมนี่คือแบบว่าเป็นงานไหม ซึ่งปกติไม่ค่อยมีค่ะ ปกติจะเป็นฝ้าย แล้วก็มีอ่าหน้าที่เป็นจกค่ะ แต่นี้ไหมทั้งไหมทั้งใบค่ะ นกก็เลยโอ้ต้องขอบคุณคุณลูกค้านะคะ ที่สนับสนุนบ้านเราทำให้เกิดงานที่สวยงามมาให้ชมกันอีกค่ะ นกเจอปุ๊บถูกใจเลยหยิบมาให้ชมกันค่ะ นานๆจะได้เห็นนะคะ เพราะใครที่ชอบชมนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัย เสื้อผ้าทอสุโขทัย หรือว่าย่าม ย่ามที่เป็นหน้าจกหรือย่ามธรรมดาก็ ฝากกดติดตาม ช่องเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามเพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองค่ะ แล้วก็ สามารถสอบถามข้อมูลได้ ไอ ดี ที่นกให้ไว้ตรงรายละเอียดได้นะคะ ถ้าไงคลิปนี้สวัสดีค่ะ